คดีนี้ ศาลพิพากษาว่าจำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจกิ่งอำเภอน้ำขุ่น มีหน้าที่สืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดอาญาได้พบเห็นสอเสือกับพวก เล่นการพนันชนไก่อันเป็นความผิดอาญา มีหน้าที่ต้องจับกุมแต่ไม่จับกุมและเรียกเงิน จำนวน 1,500 บาทจากสอเสือ เพื่อจะไม่จับกุมตามหน้าที่การกระทำเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 ฐานเรียกรับเงิน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1524/2551 พนักงานอัยการจังหวัดเดชอุดมโจทก์ดาบตำรวจสอเสือ จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องว่า เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2540 เวลากลางวันจำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ตรวจพบนายสมาน แสงกล้านายบุญสอนหรือสอนมุ้ยศรีกับพวกร่วมกันเล่นการพนันชนไก่ พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน อันเป็นการพบการกระทำความผิดซึ่งหน้าซึ่งจำเลยต้องจับกุมนายสมานกับพวกดังกล่าวส่งพนักงานสอบสวน ตามอำนาจหน้าที่เจ้าพนักงานตำรวจแต่จำเลยไม่จับกุมกับเรียกและรับเงิน 1,500 บาทจากนายสมานโดยมิชอบ เพื่อไม่จับกุมนายสมานกับพวกดังกล่าว และให้เล่นการพนันชนไก่ต่อไปได้ อันเป็นการกระทำหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้น จะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ และเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและโดยทุจริตเพื่อให้เกิดความเสียหาย แก่นายสมาน นายบุญสอนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือผู้หนึ่งผู้ใด ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 157 90 และนับโทษจำเลยในคดีนี้ ต่อจากโทษในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 124/2548 ที่ 125/2548 และที่ 318/2548 ของศาลชั้นต้น จำเลยให้การปฏิเสธ แต่รับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 ลงโทษจำคุก 5 ปี ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเขตบรรเทาโทษลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 1 ใน 3 คงจำคุก 3 ปี 4 เดือน ข้อหาและคำขออื่นให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษากลับไม่ยกฟ้องโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นฟังเป็นยุติได้ว่าในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง จำเลย เป็น เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอน้ำขุ่น ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามมีหน้าที่สืบสวนจับกุมผู้ต้องหากระทำความผิดอาญา เดินทางไปที่เกิดเหตุพบ นายสารแสงกล้า และพวกชาวบ้านกำลัง จะเล่นการพนันชนไก่เอาทรัพย์สินกันจำเลยจึงเข้าไปพูดคุยกับนายสมาน ต่อมาในวันเดียวกันเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอน้ำขุ่นได้เข้าทำการจับกุมนายบุญสอน หรือสอนมุ้ยศรี กับพวกรวม 19 คนซึ่งเล่นการพนันชนไก่อยู่ในที่เกิดเหตุหลังจากนั้น นายสมานร้องเรียนจำเลยกล่าวหาว่า จำเลยเรียกรับเงิน 1,500 บาท มีปัญหาต้องวิจัยตามฎีกาของโจทก์ว่าจำเลย ได้กระทำผิดตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือไม่โจทก์มีนายสมาน และนายบุญสอนมาเบิกความเป็นพยานนายสมานเบิกความว่า วันเกิดเหตุเวลาประมาณ 9 นาฬิกาขณะที่พยาน นายบุญสอน และพวกชาวบ้านประมาณ 30 คน กำลังจะเล่นการพนันชนไก่เอาทรัพย์สินกันโดยเอาไก่ชนมาเปรียบกัน ได้มีเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอน้ำขุ่นจำชื่อและนามสกุลไม่ได้ เข้ามาห้ามไม่ให้ชนไก่เพราะไม่ได้รับอนุญาต ห้ามแล้วเจ้าพนักงานตำรวจ ก็กลับไป จากนั้นสักครู่หนึ่งจำเลย ได้มา พบกับพยานซึ่งยืนอยู่ใกล้กับนายบุญสอนแล้วจำเลย บอกพยานว่าถ้าหากพยานกับพวกจะเล่นการพนันชนไก่กันต่อไปก็ให้นำเงินจำนวน 1,500 บาทมาให้จำเลย จำเลย จะเอาไปให้นายและจำเลย จะให้เล่นการพนันชนไก่กันต่อไปได้ พยานตกลงจะให้เงินแก่จำเลยแต่ขณะนั้นไม่มีเงินจึงไปขอยืมเงินจากนายบุญสอนมามอบให้จำเลย จำเลยรับเงิน ไปแล้วก็ออกไป ส่วนพยานกับพวกได้เล่นการพนันชนไก่กันไปจนกระทั่งเวลาประมาณ 16 นาฬิกา จึงมีเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอน้ำขุ่นเข้ามาจับกุมพยานกับพวกแต่พยานหลบหนีไปได้ ส่วนนายบุญสอนเบิกความว่าหลังจาก มีเจ้าพนักงานตำรวจเข้ามาห้ามพยาน กับพวกชาวบ้านไม่ให้เล่นการพนันชนไก่แล้วพยานกับพวก ก็จะเลิกชนไก่ แต่มีจำเลยเข้ามายังที่เกิดเหตุและเดินเข้าไปพูดคุยกับนายสมานซึ่งอยู่ห่างจากพยานประมาณ 2-3 เมตร แต่พยานไม่ได้ยินว่าพูดคุยอะไรกันต่อมาสักครู่หนึ่งนายสมานได้เดินมาหาพยานและพูดขอยืมเงิน 1,500 บาท จากพยานโจทก์บอกว่า จะเอาไปให้จำเลยแล้วจำเลยจะให้เล่นการพนันชนไก่กันต่อไปพยานจึงให้เงินเป็นธนบัตรฉบับละ100 บาทจำนวน 15 ฉบับแก่นายสมาน นายสมานเดินกลับไปหาจำเลยและมอบเงินดังกล่าวให้แก่จำเลย ต่อจากนั้นพยานกับพวกได้เล่นการพนันชนไก่กันต่อจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกา จึงถูกเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมเห็นว่า พยานโจทก์ทั้งสองปากเบิกความยืนยันเหตุการณ์ตั้งแต่แรกก่อนที่จำเลยจะเข้ามาอย่างที่เกิดเหตุ เหตุการณ์ตอนที่จำเลยเข้ามาพูดคุยกับนายสมานและนายสมานไปขอยืมเงินจากนายบุญสอนนำไปมอบให้จำเลย รวมทั้งเหตุการณ์ภายหลังจาก จำเลย รับเงินไปแล้วจนถึงตอนที่ถูกเจ้าพนักงานตำรวจเข้ามาจับกุมได้สอดคล้องต้องกันในข้อสาระสำคัญแม้น จะมีข้อแตกต่างกันไปบ้างเกี่ยวกับระยะห่าง ระหว่างจุดที่นายสมานพูดคุยกับจำเลยกับบริเวณที่เล่นการพนันชนไก่ซึ่งนายสมานเบิกความตอบทนายจำเลยถามค้านว่า ห่างกันประมาณ 11-12 เมตรแต่นายบุญสอนเบิกความว่าห่างกันประมาณ 2-3 เมตร หรือในข้อที่ว่าก่อนเกิดเหตุ ที่หมู่บ้านของพยานทั้งสองเคยจัดให้มีการเล่นการพนันชนไก่มาก่อนหรือไม่ โดยนายสมานเบิกความตอบทนายจำเลยถามค้านว่าไม่เคยจัดให้มีการเล่นการพนันชนไก่ แต่นายบุญสอน เบิกความตอบทนายจำเลยถามค้านว่าที่หมู่บ้านเคยจัดให้มีการเล่นการพนันชนไก่โดยขออนุญาต รวมทั้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวจำเลยที่ว่า ก่อนที่จำเลยจะเข้ามาพูดคุยจะเข้ามาพูดเรียกร้องเอาเงินจากนายสมาน จำเลยได้เข้ามาอยู่ในสถานที่เกิดเหตุก่อนแล้วหรือไม่ ซึ่งนายสมานเบิกความว่า หลังจากเจ้าพนักงานตำรวจคนแรกที่เข้ามาห้ามไม่ให้เล่นการพนันชนไก่กลับไปแล้วจำเลย จึงเข้ามาในที่เกิดเหตุพูดเรียกร้องเอาเงินจากนายสมาน แต่ตามบันทึกคำให้การของนายสมานเอกสารหมายจ7นายสมานให้การแตกต่างไปว่า ในขณะที่เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอน้ำขุ่นซึ่งไม่ทราบชื่อเข้ามาบอกให้เลิกชนไก่หากไม่เลิกจะจับกุมนั้น จำเลยซึ่งยืนอยู่ห่างออกไปประมาณ 3-4 เมตร ได้เดินเข้ามาหานายสมานและพูดเรียกร้องเอาเงินจากนายสมานดังที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3วินิจฉัย แต่ข้อแตกต่างดังกล่าวก็เป็นเพียงรายละเอียดปลีกย่อยมิใช่ข้อสาระสำคัญอีกทั้งคดีนี้จำเลยก็นำสืบรับว่าจำเลยได้มายังที่เกิดเหตุและได้เข้าไปพูดคุยกับนายสมานพยานโจทก์จริงอันเป็นข้อเจือสมพยานโจทก์ ข้อแตกต่างดังกล่าวจึงไม่มีผลถึงกับจะทำให้คำเบิกความของพยานโจทก์ทั้งสองขาดน้ำหนักที่จะรับฟังประกอบกับพยานโจทก์ทั้งสอง ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อน จึงไม่มีเหตุที่จะระแวงสงสัยว่า จะกลั่นแกล้ง เบิกความปักปำจำเลยให้ได้รับโทษโดยปราศจากมูลความจริง พยานหลักฐานของโจทก์ดังวินิจฉัยมามีน้ำหนักมั่นคงที่จำเลยนำสืบต่อสู้ว่า สาเหตุที่จำเลยถูกร้องเรียน จนถูกดำเนินเป็นคดีนี้เป็นเพราะนายสมานทราบว่าจำเลยเป็นผู้แจ้ง ให้เจ้าพนักงานตำรวจไปจับกุมนายสมานกับพวกที่เล่นการพนันชนไก่ นายสมานกับพวกจึงโกรธแค้นจำเลย และไปร้องเรียนกล่าวหาว่าจำเลยเรียกเงิน 1,500 บาทนั้นเห็นว่า ข้อนำสืบต่อสู้ของจำเลยดังกล่าวเป็นเพียงข้อกล่าวอ้างที่เลื่อนลอยส่วนข้อกล่าวอ้างของจำเลยที่ว่า นายสมานโกรธแค้นที่จำเลยเป็นผู้แจ้งให้เจ้าพนักงานตำรวจไปจับนายสมานกับพวกก็ปรากฏว่านายสมานไม่ได้ถูกจับกุมด้วย ผู้ที่จะโกรธแค้นจำเลยจึงน่าจะเป็นผู้ที่เล่นพนันที่ถูกจับกุมมากกว่าอีกทั้ง สาเหตุที่นายสมานกับพวกเล่นการพนันชนไก่และถูกเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แม้นผู้ถูกจับกุมจะมีความโกรธแค้นที่ถูกจับอยู่บ้างก็หาใช่เป็นสาเหตุร้ายแรงถึงขนาดที่นายสมาน จะต้องปั้นแต่งเรื่องเท็จขึ้นเพื่อกลั่นแกล้งจำเลย ซึ่งเป็นการเสี่ยงต่อการที่ตนเองจะถูกดำเนินคดี พยานหลักฐานของจำเลยไม่มีน้ำหนักพอที่จะรับฟังหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า จำเลยซึ่งในขณะเกิดเหตุเป็นเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอน้ำขุ่นตำแหน่งผู้บังคับหมู่ งานป้องกันและปราบปรามมีหน้าที่สืบสวนจับกุมผู้ต้องหา กระทำความผิดอาญา ได้พบเห็นนายสมานกับพวกเล่นการพนันชนไก่อันเป็นความผิดอาญาจำเลยมีหน้าที่ ต้องทำการจับกุมผู้กระทำความผิดดังกล่าวแต่จำเลยกลับไม่ทำการจับกุมและเรียกรับเงินจำนวน 1,500 บาทจากนายสมาน เพื่อจะไม่จับกุมนายสมานกับพวกตามหน้าที่ การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินสำหรับตนเองโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 ดังที่ศาลชั้นต้นพิพากษามา ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษายกฟ้องโจทก์นั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยพิพากษากลับให้บังคับไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือประหารชีวิต